เพจดังค่ะออกมาหย่อนคำใบ้นะคะว่าคู่รักมาดเท่ค่ะมีการ อันฟอลโลว์ กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่อแววว่าจะเลิกเงียบกันอีกคู่หนึ่งแล้วล่ะค่ะเรียกได้ว่าเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงคุณผู้ชมขามีข่าวเมาส์ข่าวมอยให้ชาวเน็ตได้เผือกกันอีกแล้วคุณผู้ชมขาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคู่รักดาราหลายคู่ค่ะที่ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์สิ้นสุดทางรักกันนะคะลดสถานะความสัมพันธ์บ้างหย่าร้างกันบ้างหลายต่อหลายคู่ค่ะหรือบางคู่เนี่ยที่ดูเหมือนว่ารักกันดีอ่ะจู่ๆงงเหมือนกันคุณผู้ชมขาสุดท้ายไปไม่รอดแม้กระทั่งไม่มีวี่แววจะเลิกลาอยู่ๆก็คือเลิกกันซะอย่างนั้นค่ะสะเทือนวงการไปหลายต่อหลายคู่นะคะล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะเพจ Facebook เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดเนี่ยมีการออกมาหย่อนคำใบ้ถึงคู่รักดาราที่ส่อแววจะเลิกกันค่ะโดยมีการระบุนะคะบอกว่าคู่รักมาดเท่เขาอันฟอกันอีกคู่แล้วนะเนี่ยเนี่ยจะมีคู่เลิกเงียบกันอีกแล้วหรอซึ่งงานนี้หลายๆคนพากันเดามากเลยคุณผู้ชมคะพอโพสต์มันถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บโอ้โหแน่นอนว่าเขาบอกเออเนี่ยนึกออกละมาดเท่นึกออกอยู่คู่เดียวเลยผู้ชายปิด ไอ จี ไปแล้วนะพ่อลูกหนึ่งที่ละครกำลัง on air และที่ไปเที่ยวทะเลลงรูปคนเดียวใช่ไหมคนนี้หรือเปล่าซึ่งงานนี้ค่ะคำใบ้ต่างๆนานาก็ออกมาเพียบเลยนะคะแต่จะเป็นคู่รักดารามาดเท่คนไหนที่ส่อแววเลิกเงียบจะเป็นใครคงต้องมีการติดตามกันต่อไปค่ะ